สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่ Lazy Wind กระแสลมกระแสข่าว คุยเบาๆ สบายๆ อีกครั้งหนึ่งครับ ในการเข้ารับตำแหน่งของนายกรัฐมนตรีคนใหม่ คุณแพทองธารชินวัตร เธอได้กล่าววรรคทองที่มีการแชร์ต่อกันอย่างแพร่หลายโดยกล่าวไว้ว่า ดิฉันแพทองธารชินวัตรในฐานะนายกรัฐมนตรีจะรับผิดชอบหน้าที่นี้ให้ดีที่สุด ทำให้ประเทศไทยเป็นประเทศแห่งโอกาส เป็นประเทศแห่งความสุข เพื่อพี่น้องคนไทยทุกคนอย่างเท่าเทียม ฝ่ายที่ไม่ปลื้มคุณแพทองธารก็บอกว่านี่เป็นคำพูดที่กลวงและว่างเปล่า ส่วนฝ่ายที่เชียร์ก็บอกว่าช่างเป็นวาทกรรมที่ไพเราะเหลือเกิน เปี่ยมไปด้วยความมุ่งมั่นที่จะทำให้ชีวิตคนไทยดีขึ้น จะปลื้มหรือว่าจะเบ้หน้าก็เป็นสิทธิ์ของผู้ที่ได้ยินได้ฟังนะครับ แต่ที่เราจะคุยกันวันนี้ก็คือวาทกรรมประเทศแห่งโอกาสหรือดินแดนแห่งโอกาส อันเป็นคำพูดที่นักการเมืองใช้กันมายาวนานนับร้อยปี คำว่ามีโอกาสหรือแสวงหาโอกาสนั้นเป็นความฝันความปรารถนาของชนชั้นกลางและชนชั้นล่าง เพราะคนที่ร่ำรวยได้พบโอกาสไปแล้ว และรู้วิธีสร้างโอกาสให้รวยยิ่งยิ่งขึ้นต่อไปนะครับ ดังนั้นคำพูดว่าเมืองนี้ประเทศนี้มีโอกาส จึงหมายถึงกลุ่มคนที่ด้อยโอกาส และยังไม่อาจสร้างเนื้อสร้างตัวได้ และบ่อยครั้งความรวมก็จะหมายความว่า แม้จะมีความสามารถมีทักษะในการทำงาน แต่ไม่ได้รับโอกาส ดังนั้นก็ไม่อาจสร้างตนเองได้ ไม่สามารถที่จะสร้างความร่ำรวยให้ฐานะมั่นคงขึ้นได้ ในการอพยพจากยุโรปครั้งใหญ่ไปยังอเมริกาเมื่อประมาณ สองร้อยห้าสิบ กว่าปีก่อนนั้นนะครับ สาเหตุหลักของการย้ายถิ่นฐาน ก็เพื่อแสวงหาชีวิตใหม่ที่ไร้โอกาส โอกาสที่ว่านี้ก็คือโอกาสทางด้านเศรษฐกิจ เพราะผู้คนจำนวนมากตกอยู่ในสภาพยากจน ยากจนขนาดที่ไม่มีอะไรจะกิน แม้ว่าการอพยพกระแสแรกๆจากยุโรปเมื่อประมาณเกือบ สามร้อย กว่าปีก่อนนั้น คือการอพยพของกลุ่มศาสนา เช่นพวกพิลกริมและพวกพิวริตัน ที่ต้องการเสรีภาพทางศรัทธาในการนับถือศาสนา ต้องการพื้นที่ทำมาหากิน และก็โอกาสในการสร้างตัว แต่หลังจากกลุ่มพิลกริมและพิวริตันแล้วก็มีผู้คนอพยพตามมาทั้งจากเยอรมนี ไอร์แลนด์ สกอตแลนด์ และก็เนเธอร์แลนด์ด้วยนะครับ การอพยพครั้งใหญ่ไปยังอเมริกาครั้งสำคัญ เริ่มต้นในปีคศหนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบ สาเหตุมาจากความอดอยาก จากไอร์แลนด์และเยอรมนี โดยเฉพาะในช่วงที่เรียกว่า The Great Famine ในไอร์แลนด์นั้น เริ่มตั้งแต่ปีคศหนึ่งพันแปดร้อยสี่ สิบห้า ถึงคศหนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบเก้า ก็รวมประมาณ ห้า ปีครับ การอพยพช่วงนี้ยาวนานต่อเนื่องถึง ยี่สิบ ปี ในเยอรมนีนั้นผู้คนย้ายออกนอกประเทศเพราะความไม่สงบของบ้านเมือง จากสาเหตุการปฏิวัติเมื่อปี หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบแปด ซึ่งทำให้สภาพเศรษฐกิจตกต่ำจนยากที่ผู้คนจะประคองชีวิตได้ พอถึงปีคศหนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบ ก็มีกระแสการอพยพกันเป็นฝูงมดเลยทีเดียว ไปยังอเมริกาทั้งจากอิตาลี โปแลนด์ กลุ่มคนเชื้อสายยิว และก็ผู้คนจากประเทศในยุโรปตะวันออก สาเหตุสำคัญของการอพยพในช่วงนี้ก็คือหนีจากการเมืองที่ไม่ชอบธรรม หนีจากสภาวะเศรษฐกิจที่ย่ำแย่ และจากการกีดกันแบ่งแยกทางศาสนา ยิ่งกว่านั้นในช่วงที่เกิดการปฏิวัติอุตสาหกรรม ผู้คนจำนวนมากไม่อาจปรับตัวไปกับความเปลี่ยนแปลงได้ เมื่อมีพี่น้องที่ได้อพยพไปก่อนหน้านี้ไปบุกเบิกการย้ายถิ่นฐานไปยังอเมริกาแล้ว ก็เลยมีคนอพยพตามกันไปไม่ขาดสาย และแรงบันดาลใจที่ตัดสินใจให้ไปเริ่มต้นชีวิตใหม่ ก็คือคำว่าอเมริกามีโอกาสอีกมากมาย คำว่าโอกาสหรือว่า opportunity นั้นจึงเป็นเหมือนคำที่เป็นยี่ห้อของชื่ออเมริกา ดินแดนใหม่ที่มีแผ่นดินกว้างใหญ่กระจายตัวกันอยู่ได้ และในขณะที่อเมริกากำลังเติบโต โอกาสทางการหางานทำไม่ว่าจะเป็นในเมือง ในโรงงานหรือว่าไปเปิดธุรกิจของตนเอง หรือแม้แต่จะไปทำไร่ก็มีมากนะครับ ถือว่าเป็น land of opportunities ที่ทำให้ชีวิตมีความหวัง land of hope ผู้คนสร้างฐานะจากรุ่นหนึ่งสู่อีกรุ่นหนึ่งสู่อีกรุ่นหนึ่ง จนเกิดเป็น American Dreams ความฝันที่จะร่ำรวยมีบ้าน มีรถยนต์ มีเครื่องอำนวยความสะดวกในบ้านครบครัน มีอาหารการกินอุดมสมบูรณ์ มีสิทธิ์ในการนับถือศาสนาใดๆก็ได้ที่ตนต้องการ วรรคทองเกี่ยวกับอเมริกาในฐานะดินแดนแห่งโอกาสที่โด่งดัง ได้แก่คำพูดจาก Ralph Waldo Emerson นักเขียนและนักปราชญ์อเมริกันที่มีชีวิตอยู่เมื่อประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ ปีก่อนนะครับ เอเมอร์สันได้กล่าวไว้ว่า ชื่ออเมริกานั้นมีความหมายว่าโอกาส จากการที่อเมริกาได้ให้ความหวังกับผู้คนในการสร้างตนมานานหลายร้อยปี มาโก รูบิโอ วุฒิสมาชิกของสหรัฐได้กล่าวว่า อเมริกายังคงเป็นดินแดนแห่งโอกาสสำหรับผู้คนมากมาย แม้ว่าตัวเขาเองยังต้องพยายามลดช่องว่างทางเศรษฐกิจ เพื่อให้ความหมายของคำว่าดินแดนแห่งโอกาสนั้นยังคงหนักแน่นและมีความหมายตรงกับคำพูดนะครับ คริสโตเฟอร์ ฮิตเชนส์ เป็นนักเขียนชื่อดัง เขากล่าวไว้ว่าที่พูดกันว่าอเมริกาคือดินแดนแห่งโอกาสนั้นคือความจริง อเมริกามีอะไรมากมาย มีความหลากหลาย มีมากจนไม่มีเวลาจะเบื่อ ชุดคำพูดเกี่ยวกับดินแดนแห่งโอกาสก็ไม่ได้สงวนไว้ให้หมายถึงอเมริกาประเทศเดียวเท่านั้นนะครับ เนลสัน แมนเดลา ประธานาธิบดีคนแรกของเซาท์แอฟริกา พูดถึงประเทศของเขาที่อยู่ภายใต้การกดขี่สีผิวมายาวนาน เขากล่าวว่าผู้คนทั้งชายและหญิงทุกคน มีโอกาสที่จะได้แสดงศักยภาพของตนได้อย่างเต็มที่ และพลังสำคัญที่จะขับเคลื่อนประเทศนี้ให้เกิดใหม่อีกครั้ง ก็คือความหวัง เนรู นายกรัฐมนตรีคนแรกของอินเดีย ได้พูดถึงอิสรภาพของอินเดีย หลังจากที่อินเดียเป็นเมืองขึ้นของอังกฤษ และอยู่ภายใต้การปกครองของอังกฤษยาวนานถึง หนึ่งร้อยเก้าสิบ ปี เนรูได้กล่าวไว้ว่า การได้รับอิสรภาพของอินเดียคือรุ่งอรุณใหม่ของความหวังและโอกาส ชินโซอาเบะ อดีตนายกรัฐมนตรีของญี่ปุ่น มักจะใช้สำนวนความหวังและโอกาสในการเสนอนโยบายต่างๆ เป็นประจำเลยนะครับ โดยความหมายที่ชินโซอาเบะพูดถึงก็ต้องการที่จะสร้างโอกาสอันเท่าเทียมให้กับประชาชน และทำให้อนาคตของญี่ปุ่นในด้านเศรษฐกิจนั้นเต็มไปด้วยความหวัง โวเล่โซยินกา นักเขียนบทละครของไนจีเรียผู้ที่ได้รับรางวัลโนเบล ได้เขียนหนังสือเกี่ยวกับความหวังและโอกาสไว้มากมาย ในเรื่องเกี่ยวกับสังคมไนจีเรียหลังยุคอาณานิคม โดยพูดเปรียบเทียบชีวิตที่ยากลำบากของผู้คนในแอฟริกาที่ยังไม่ยอมละทิ้งความหวัง ไม่หมดหวัง ยังมีความหวังที่จะเป็นพลังขับเคลื่อนให้สร้างอนาคตใหม่ที่ดีกว่าเดิม จากการแสวงหาโอกาสในการทำให้ประเทศนั้นเติบโตและมีการพัฒนามากขึ้น จะเห็นได้ว่าชุดคำพูดดินแดนแห่งโอกาสหรือว่าความหวังและโอกาสนั้นเป็นวาทกรรมที่ใช้กันบ่อยๆมาเป็นร้อยปีจนอยู่ในข่ายที่เรียกว่าเป็นคลีเช่ซึ่งหมายถึงสำนวนเก่าสำนวนพูดซ้ำซากสำนวนพูดจำเจนะครับเมื่อเป็นการพูดที่จำเจความหมายก็ไม่ได้มีความพิเศษอะไรคำพูดอย่างเช่นกรรมตามทันหรือว่ากฎหมายทำอะไรไม่ได้ต้องรอกฎแห่งกรรมหรือว่าผมรักคุณเหมือนน้องสาวคำพูดเหล่านี้ถือว่าได้ยินได้ฟังบ่อยฟังจนเอื่อมจึงถือว่าเป็นโวหารจำเจหรือว่าคลีเช่นั่นเอง เมื่อคำพูดของนายกคนใหม่พูดว่าจะทำให้ประเทศไทยเป็นประเทศแห่งโอกาส ประเทศแห่งความสุขของทุกคนอย่างเท่าเทียม ก็เลยฟังดูเป็นคลีเช่ไปด้วย และไม่ได้มีความหมายอะไรมากไปกว่าเป็นคำพูดสวยๆสำหรับปราศัยสำหรับแถลงการณ์ในโอกาสพิเศษ ชีวิตของมนุษย์และสัตว์โลกทุกชนิดขึ้นอยู่กับโอกาสทั้งสิ้นนะครับ เราจึงมีสำนวนที่พูดว่าอยู่ถูกที่ถูกเวลา หรือว่า at the right time in the right place ไม่ว่าเราจะมีอาชีพเป็นนักร้องนักแสดง เราก็ต้องรอโอกาส รอว่าจะมีชื่อเสียงโด่งดังขึ้นมาเมื่อไร เมื่อไรจะมีแมวมองมาค้นพบ หรือว่าเมื่อไรจะมีโอกาสเข้าประกวดการร้องเพลง มีโอกาสไปออดิชั่นคัดเลือกตัวนักแสดง ถ้าเราเป็นพ่อค้าแม่ค้า เราก็รอโอกาสที่จะได้ทำเลดีๆ ที่มีผู้คนมาซื้อของกันมากมาย ทั้งเช้ากลางวันเย็น ถ้าเราเป็นแพทย์ เราก็ยังต้องรอโอกาส ที่จะได้ขอย้ายกลับไปอยู่โรงพยาบาลที่บ้านเกิดที่ภูมิลำเนาเดิม จะได้อยู่ใกล้ชิดกับพ่อแม่หรือครอบครัว รอโอกาสที่จะไปเรียนต่อแพทย์เฉพาะทาง ถ้าเราขายของออนไลน์ เราก็รอโอกาสในการที่จะเปิดกล้องไลฟ์แล้วให้ TikTok ของเรา go viral จะได้ทำให้เราขายของได้มากมาย ทอมัส เอดิสันได้พูดไว้ว่า คนส่วนใหญ่ปล่อยให้โอกาสผ่านไป เพราะไม่ทันสังเกต และโอกาสก็มักจะดูเหมือนงานที่จำเป็นต้องทำ ต้องทำด้วยความเหนื่อยยาก คำพูดของเอดิสันสอนเราว่า จะได้รับโอกาสก็ต้องเหนื่อย ต้องใช้ความสามารถ มิลตัน เบิร์ลเป็นนักแสดงโทรทัศน์ระดับตำนาน และเป็นนักจัดรายการวิทยุที่มีชื่อเสียงในยุคบุกเบิกทีวีและวิทยุนะครับ มิลตันเป็นผู้มีคุณูปการต่อวงการทีวีและวิทยุ เขาได้กล่าวไว้ว่า หากโอกาสไม่มาเคาะประตูหาเรา สิ่งที่เราต้องทำคือสร้างประตู นั่นก็มีความหมายว่า อย่ามัวแต่นั่งรอนอนรอให้โอกาสมาถึง เราต้องลงมือสร้างโอกาสนั้นเองครับ ขอให้ทุกท่านมีความสุขสมหวังแล้วก็ได้ยินเสียงเคาะประตูนะครับ เผื่อว่านั่นอาจจะเป็นโอกาสมาหาคุณก็ได้ พบกับ Lazy Wind ในตอนหน้าครับ สวัสดีครับ